คุณเชื่อหรือไม่ว่า ถ้าคุณคิดแบบคนรวยและทำแบบคนรวยคุณก็รวยได้เหมือนกัน หนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ได้แกะรอยวิธีคิดของคนรวย ว่าพวกเขาหาเงิน เก็บเงินและใช้เงินอย่างไรถึงได้มีเงินเหลือเป็นล้าน หนังสือเล่มนี้เขียนโดย ที ฮาร์ฟ เอเคอร์ ความจริงก็คือ ลักษณะนิสัย วิธีคิดและความเชื่อของคุณเป็นปัจจัยสำคัญที่บ่งชี้ระดับความสำเร็จและความร่ำรวยของคุณ คนเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนมิติแค่ด้านเดียว แต่ใช้ชีวิตอยู่บนมิติสี่ด้านเป็นอย่างน้อย มิติทั้งสี่ด้านนี้ได้แก่วัตถุ ความคิด อารมณ์และจิตใจ หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า สิ่งที่ปรากฏออกมาในด้านวัตถุนั้น เป็นเพียงแค่ผลิตผลของมิติอีกสามด้านไม่ว่าผลลัพธ์ในปัจจุบันของคุณจะรวยหรือจน จะดีหรือแย่ มันก็เป็นเพียงภาพสะท้อนในโลกภายนอกของคุณเท่านั้น ถ้าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปด้วยดี นั่นก็เป็นเพราะสิ่งต่างๆภายในตัวคุณไม่ได้เป็นไปด้วยดีเช่นกัน หนทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกของคุณก็คือ คุณต้องเปลี่ยนแปลงโลกภายในของคุณซึ่งก็คือความคิดของคุณ เพราะความคิดนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ และการกระทำนำไปสู่ผลลัพธ์ ไม่ว่าในวัยเด็กหรือชีวิตที่ผ่านมาของคุณจะพบเจอกับอะไร วันนี้ขอให้คุณตั้งโปรแกรมความคิดของคุณใหม่ ปล่อยวางวิธีการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อเรียนรู้แนวคิดอันแสนเรียบง่ายที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ทุกๆอย่างเริ่มมาจากความคิดในสมองของคุณ เพราะความคิดจะนำคุณไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกจะนำคุณไปสู่การกระทำและการกระทำจะนำคุณไปสู่ผลลัพธ์ ก้าวแรกสู่การคิดแบบคนรวยคือเข้าใจว่าคนรวยคิดอย่างไร คนรวยมีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนจนมาก พวกเขาคิดต่างออกไปในเรื่องเงิน เรื่องความมั่งคั่ง เรื่องตัวเอง เรื่องคนอื่นและทุกๆแง่มุมของชีวิตเพื่อปรับเปลี่ยนความคิดในสมองของคุณ ผู้เขียนจะใส่แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งนี้ลงไปในสมองของคุณ เพื่อเปลี่ยนความคิดของคุณให้เป็นไปตามแบบของคนรวย คุณต้องจำเอาไว้ว่า คุณคือผู้เลือก เลือกที่จะคิดแบบคนรวยได้ ผู้เขียนขอให้คุณเต็มใจปล่อยวางวิธีการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้แนวคิดที่แสนเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องคิดและเชื่อแบบคนรวย คุณต้องเชื่อว่าคุณสามารถกุมบังเหียนชีวิตของตัวเองได้ คุณต้องเชื่อว่าคุณคือผู้สร้างหนทางสู่ความสำเร็จด้วยตัวเอง และคุณต้องเชื่อว่าคุณคือผู้ลิขิตความสำเร็จทางการเงินของตัวเอง อย่ากล่าวโทษคนอื่น เพราะการกล่าวโทษคนอื่นจะทำให้คุณไม่ปรับปรุงแก้ไข อย่าพร่ำบ่นและพูดถึงเรื่องไม่ดี เพราะมันคือสิ่งที่จะทำให้อนาคตทางการเงินของคุณถึงจุดจบ คุณต้องหมั่นทบทวนตัวเองอยู่เสมอ ทบทวนตัวเองทุกคืนก่อนนอน ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วถามตัวเองว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้มันดีขึ้น การทำแบบนี้จะทำให้คุณค้นพบทางออกที่ดีเพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องตั้งเป้าหมายแบบคนรวย เป้าหมายที่แท้จริงของคนรวยคือ การมีฐานะมั่งคั่งและมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ พวกเขาไม่ได้อยากมีเงินแค่พอใช้ แต่อยากมีเงินจำนวนมหาศาล ดังนั้นจงตั้งเป้าหมายว่าคุณจะต้องเป็นคนร่ำรวย ไม่ใช่แค่พอมีเงินจ่ายหนี้ และไม่ใช่แค่มีเงินพออยู่ได้สบายๆ เป้าหมายของคุณจะต้องเป็นเศรษฐีเงินล้านและรวยยิ่งกว่านั้น คนรวยจะรู้อย่างแน่ชัดว่าตัวเองต้องการความมั่งคั่ง พวกเขาไม่เคยโลเลไปมา แต่มุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะอย่างเต็มที่ ตราบใดที่มันถูกกฎหมาย ถูกศีลธรรมและถูกจรรยาบรรณ พวกเขาจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อความร่ำรวย การสร้างฐานะไม่เหมือนการเดินทอดน่องในสวน การเป็นคนรวยต้องอาศัยความตั้งใจ ความกล้า ความรู้ ความเชี่ยวชาญและความพยายามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ คนรวยจะมีทัศนคติแบบไม่ยอมแพ้ จะเชื่ออย่างหมดหัวใจว่าสามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องคิดแบบคนรวย คุณต้องมุ่งมั่นกับการสร้างฐานะอย่างเต็มตัวและสุดหัวใจ เมื่อคุณมุ่งมั่นมากพอ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณ คนร่ำรวยจะบอกตัวเองเสมอว่า ฉันมีคุณค่า ฉันดีพอและฉันคู่ควร จุดประสงค์ในการใช้ชีวิตของพวกเขาคือการเพิ่มคุณค่าให้ผู้คน มนุษย์ทุกคนต่างถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกพร้อมพรสวรรค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ดีโดยธรรมชาติ คุณเองก็ได้รับของขวัญชิ้นพิเศษนี้เหมือนกัน ผลวิจัยบอกว่า คนที่มีความสุขที่สุด คือคนที่ใช้พรสวรรค์ของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อแบ่งปันให้ผู้คนได้มากที่สุด ลองเขียนสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นพรสวรรค์ของตัวเอง แล้วลองถามตัวเองดูว่า คุณจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้อย่างไร คุณจะสามารถช่วยคนอื่นแก้ปัญหาได้มากขึ้นได้อย่างไร ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องก้าวออกมาแบ่งปันพรสวรรค์ของคุณให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนให้มากที่สุด คนรวยจะมองเห็นโอกาสเสมอ พวกเขาจะทำสิ่งต่างๆด้วยความคิดที่ว่า มันต้องได้ผลแน่เพราะฉันจะทำมันให้ได้ผล คนรวยคาดหวังความสำเร็จ พวกเขาเชื่อมั่นในความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าหากมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ก็จะสามารถหาวิธีอื่นมาทดแทนเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ แม้จะเกิดเรื่องเลวร้ายย่ำแย่ถึงขีดสุด พวกเขาก็ยังเชื่อว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้เสมอ หากคุณต้องการความสำเร็จทางการเงิน คุณต้องเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง เมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำแล้ว มันจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้คุณมีพลังฮึกเหิมและมุ่งมั่น เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างน่าอัศจรรย์ จงมุ่งความสนใจของคุณไปที่การหาเงิน การเก็บเงินและการลงทุน จงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มต้นด้วยการทำงานกับคนอื่นหรือทำงานให้คนอื่นก่อน เพื่อที่คุณจะได้ศึกษาและเรียนรู้ลู่ทาง เพื่อที่คุณจะได้มองปัญหาและอุปสรรคเป็นโอกาส โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องชื่นชมคนรวย การเกลียดชังคนรวยเป็นหนึ่งในหนทางที่จะนำไปสู่ความยากจน คุณต้องฝึกชื่นชมคนรวย สรรเสริญคนรวยและรักคนรวย หนึ่งในปรัชญาที่เป็นแนวทางการใช้ชีวิต ซึ่งเป็นคำสอนดั้งเดิมของผู้เฒ่าชาวฮาวายคือ จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเห็นใครมีบ้านสวย จงสรรเสริญคนคนนั้นและสรรเสริญบ้านหลังนั้นด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรถสวย จงสรรเสริญคนคนนั้นและสรรเสริญรถคันนั้นด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีครอบครัวที่อบอุ่น จงสรรเสริญคนคนนั้นและสรรเสริญครอบครัวของเขาด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรูปร่างงดงาม จงสรรเสริญคนคนนั้นและสรรเสริญร่างกายของเขาด้วย และถ้าคุณอยากรวย จงชื่นชมคนรวย รักคนรวยและสรรเสริญคนรวย แล้วคุณจะกลายเป็นหนึ่งในคนรวยพวกนั้น คนที่ประสบความสำเร็จ จะมองความสำเร็จของคนอื่นเป็นเครื่องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พวกเขาจะมองคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ พวกเขาจะบอกตัวเองว่าฉันเองก็ทำได้ การเลียนแบบเป็นวิธีการเรียนรู้ของมนุษย์ การเดินตามรอยคนที่ประสบความสำเร็จ ง่ายกว่าการลองผิดลองถูกเองทั้งหมด วิธีที่รวดเร็วและง่ายที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งก็คือ การเรียนรู้ว่าคนรวยเขาคิดและทำอย่างไร จากนั้นก็เอามาเป็นแบบอย่าง ถ้าคุณคิดและทำแบบคนรวย คุณเองก็จะรวยได้ ดังนั้นจงไปร้านหนังสือ จงท่องโลกอินเทอร์เน็ต จงอ่าน ฟัง และศึกษาชีวประวัติของคนร่ำรวยและประสบความสำเร็จ จงใช้เรื่องราวของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ จงใช้แนวความคิดของพวกเขาเป็นแบบอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตของคุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จด้วย เคล็ดลับสู่ความสำเร็จไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่มันคือการพัฒนาตัวเองให้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกๆปัญหา ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ปัญหาก็ไม่มีทางหายไปเองได้ ถ้าคุณมีปัญหาใหญ่ในชีวิต มันก็หมายความว่าคุณกำลังทำตัวเองให้เล็กกะจ้อยร่อย โลกภายนอกของคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของโลกภายในตัวคุณ ถ้าคุณอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างถาวร จงเลิกให้ความสำคัญกับขนาดของปัญหา แล้วหันมาให้ความสำคัญกับขนาดของตัวคุณเองแทน คุณต้องเริ่มมองตัวตนในด้านดีของตัวเอง สูดลมหายใจลึกๆและตัดสินใจตั้งแต่ตอนนี้เลยว่า คุณจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม คุณจะไม่ปล่อยให้ปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ มาดึงคุณออกจากเส้นทางสู่ความสุขและความสำเร็จ จงบอกกับตัวเองว่า ฉันยิ่งใหญ่กว่าปัญหาทั้งหมด และฉันสามารถรับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ จงเปิดกว้างและเต็มใจที่จะรับ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างฐานะ และมันก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาความมั่งคั่งเอาไว้ได้ จงเป็นผู้เปิดกว้างต่อการรับอย่างแท้จริง เพื่อที่คุณจะได้รับความรัก ความสงบสุข ความอิ่มเอมใจและได้รับเงินที่มากขึ้น สมองของเราชอบเหมารวมและไม่ค่อยแยกแยะ เมื่อคุณบอกสมองว่าฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเปิดกว้าง และเต็มใจรับเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิต มันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม กลายเป็นผู้รับที่ดีในทุกด้าน การฝึกเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมคือการพูดคำว่าขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับคำชมเล็กๆน้อยๆ หรือการได้รับเงินน้อยๆไปจนถึงเงินมากๆ คุณต้องพูดออกมาทุกครั้งว่าขอบคุณ การขอบคุณอย่างจริงใจ คือการเปิดกว้างต่อการรับอย่างแท้จริง คนรวยอยู่ในโลกของความพลั่งพร้อม พวกเขาจะมีทั้งเงินและความสุข เงินนำมาซึ่งอิสรภาพในการซื้อสิ่งที่ต้องการ เงินนำมาซึ่งเวลาที่จะได้ใช้ทำสิ่งที่ต้องการ เงินทำให้มีความสุขกับสิ่งดีๆในชีวิต และเปิดโอกาสให้ได้แบ่งปันผู้อื่น หลายคนเชื่อว่าเงินและความสุขอยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่คนที่ร่ำรวยล้วนเข้าใจดีว่า พวกเขาสามารถมีได้ทั้งเงินและความสุข ถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่ปราศจากขีดจำกัด ไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตาม จงปล่อยวางความคิดที่จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และมุ่งมั่นกับความตั้งใจที่จะมีทุกอย่างไปพร้อมกัน เพราะคุณสามารถเป็นได้ทั้งคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น่ารักและร่ำรวยได้ ถ้าคุณอยากรวย จงเริ่มต้นออมเงินจนเป็นนิสัย จงแบ่งเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดใส่ไว้ในบัญชีเงินออม ห้ามนำเงินจำนวนนี้ออกมาใช้จ่ายเด็ดขาด คุณต้องเก็บเงินนี้ไว้ใช้สำหรับลงทุนเพื่อสร้างรายได้ให้งอกเงยเท่านั้น จงฝึกนิสัยออมเงินด้วยการหยอดกระปุกออมสิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็ขอให้ใส่เงินลงไปในกระปุกทุกวันไม่ขาด เพื่อสร้างนิสัยดีๆที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินให้ตัวเอง การทำงานหนักเพียงอย่างเดียว ไม่มีทางที่จะทำให้รวยได้ ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องเรียนรู้ คุณต้องหัดทำความคุ้นเคยกับวิธีการลงทุนและเครื่องมือทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หุ้น กองทุน พันธบัตร และการแลกเปลี่ยนเงินตรา จากนั้นก็ฝึกปรือความสามารถด้านใดด้านหนึ่งให้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เริ่มลงทุนด้านนั้นแล้วค่อยลงทุนในด้านอื่นๆต่อไป คนที่ทำงานหนักและใช้เงินทั้งหมดที่หามาได้จะไม่มีทางรวย เพราะคนรวยจะทำงานหนักเพื่อสะสมเงินและนำเงินไปลงทุน คนที่มีเงินหนึ่งร้อยบาทไว้เพื่อซื้อสิ่งที่ต้องการในวันนี้จะไม่มีทางรวย คนที่ร่ำรวยจะเก็บเงินหนึ่งร้อยบาทไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ เพื่อปลูกและเก็บเกี่ยวเงินที่จะงอกเงยขึ้นเป็นพัน จากนั้นก็นำเงินพันไปปลูกใหม่อีกทอด เพื่อจะได้เก็บเกี่ยวอีกหลายหมื่น หลายแสนและหลายหลายล้าน จงสะสมเงินหนึ่งร้อยบาทของคุณเพื่อให้มันทำงานหนักเพื่อคุณ เพื่อให้มันทำเงินให้คุณมากขึ้น มากขึ้นและมากขึ้น คนเป็นล้านคิดอยากจะร่ำรวย และคนนับแสนก็ใช้วิธีกล่าวยืนยัน สร้างมโนภาพ และทำสมาธิเพื่อให้ร่ำรวย ผู้เขียนเองก็ทำสมาธิทุกวัน แต่ทว่าการทำเพียงแค่นี้ไม่อาจทำให้เป็นเศรษฐีได้หากไม่ลงมือทำจริงๆ การกระทำคือสะพานเชื่อม ระหว่างโลกภายนอกและโลกภายในของคุณ คุณต้องฝึกลงมือทำแม้จะหวาดกลัว แม้จะกังขา แม้จะกังวล แม้จะไม่สะดวก แม้จะอึดอัดและไม่มีอารมณ์อยากจะทำ ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำแต่เรื่องง่าย ชีวิตคุณก็จะกลายเป็นเรื่องยาก ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำเรื่องยาก ชีวิตคุณก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณอยากรวย จงฝึกก้าวออกนอกเขตความสบายของตัวเอง ความสำเร็จเป็นทักษะที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ และคุณก็สามารถเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณอยากเป็นนักดนตรีฝีมือดี คุณสามารถเรียนรู้ได้ ถ้าคุณอยากมีความสุขอย่างแท้จริง คุณสามารถเรียนรู้ได้ และถ้าคุณอยากรวย คุณก็สามารถเรียนรู้วิธีรวยได้ มันไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณจะอยู่ตรงจุดไหน เพราะสิ่งสำคัญคือความเต็มใจที่จะเรียนรู้ของคุณ ไม่มีใครเกิดมาเป็นอัจฉริยะเรื่องเงินตั้งแต่ออกจากท้องแม่ คนรวยทุกคนล้วนต้องเรียนรู้วิธีประสบความสำเร็จและร่ำรวย คุณเองก็เช่นเดียวกัน จงจำเอาไว้ว่า ถ้าพวกเขาทำได้คุณก็ทำได้ ความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมี แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นต่างหาก คุณสามารถเรียนรู้และฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้ หากคุณอยากประสบความสำเร็จและร่ำรวย คุณต้องเอาจริงเอาจังกับการพัฒนาตัวเอง ในแต่ละเดือนให้อ่านหนังสืออย่างน้อยหนึ่งเล่ม หรือทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ความรู้ ความมั่นใจและความสำเร็จของคุณพุ่งสูงขึ้น ผู้เขียนบอกว่า คุณคือผู้เลือกว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจน สิบเจ็ด ความต่างของวิธีคิดระหว่างคนรวยกับคนจน ที่คุณสามารถเลือกเองได้มีดังนี้ ข้อหนึ่ง คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ ข้อสอง คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ คนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ ข้อสาม คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนจนแค่อยากรวย ข้อสี่ คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็ก ข้อห้า คนรวยมุ่งความสนใจไปที่โอกาส คนจนมุ่งความสนใจไปที่อุปสรรค ข้อหก คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จคนอื่นๆ คนจนชิงชังผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ข้อเจ็ด คนรวยคบหาสมาคมกับคนที่มองโลกในแง่ดีและประสบความสำเร็จ คนจนคลุกอยู่กับคนที่มองโลกแง่ร้ายและไม่ประสบความสำเร็จ ข้อแปด คนรวยเต็มใจโปรโมตตัวเองและคุณค่าของตัวเอง คนจนมองการขายและโปรโมชั่นแง่ลบ ข้อเก้า คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องเล็ก คนจนมองปัญหาเป็นเรื่องใหญ่ ข้อ สิบ คนรวยเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม คนจนเป็นผู้รับที่ยอดแย่ ข้อ สิบเอ็ด คนรวยเลือกที่จะรับเงินตามผลงาน คนจนเลือกที่จะรับเงินตามระยะเวลาที่ทำงาน ข้อ สิบสอง คนรวยเลือกทั้งสองทาง คนจนเลือกทางใดทางหนึ่ง ข้อ สิบสาม คนรวยสนใจมูลค่าทรัพย์สิน คนจนสนใจรายได้จากการทำงาน ข้อ สิบสี่ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องบริหารเงินแบบผิดๆ ผู้เขียนแนะนำวิธีบริหารเงินที่ถูกต้องดังนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ใส่บัญชีออม ออมเอาไว้เพื่อลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง ใส่บัญชีใช้เล่น เอาไว้ใช้จ่ายตามใจตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สาม ใส่บัญชีออมระยะยาวเพื่อการใช้จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สี่ ใส่บัญชีการศึกษาเพื่อพัฒนาตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ห้า ใส่บัญชีเพื่อการให้และการบริจาค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ใส่บัญชีเพื่อการใช้จ่ายที่จำเป็น ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ จงเริ่มต้นบริหารเงินตั้งแต่ตอนนี้ แม้คุณจะมีเงินแค่หนึ่งร้อยบาท ก็ให้คุณบริหารเงินหนึ่งร้อยบาทนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย ข้อ สิบห้า คนรวยให้เงินทำงานหนักเพื่อตัวเอง คนจนทำงานหนักเพื่อให้ได้เงิน ข้อ สิบหก คนรวยมุ่งไปข้างหน้าแม้จะหวาดกลัว คนจนปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งตัวเอง ข้อ สิบเจ็ด คนรวยเรียนรู้และเติบโตตลอดเวลา คนจนคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่เปิดใจเรียนรู้เท่านั้นจะดำรงอยู่ได้ต่อไป วิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีเงินได้ตามที่ต้องการคือการเรียนรู้ คุณต้องรู้ทักษะและกลยุทธ์ในการเร่งรายได้ คุณต้องรู้วิธีการบริหารเงินและนำมันไปลงทุนให้ได้ผล ความสำเร็จเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง ไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ตรงจุดไหน ไม่สำคัญว่าคุณจะเริ่มต้นจากไหน เพราะสิ่งสำคัญคือการเต็มใจที่จะเรียนรู้ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ผู้เขียนหวังว่า พวกเราจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้ ในโลกแห่งความจริง สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ